สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่อยุธยาวิทยาลัยนะคะสำหรับ อี พี ที่สองเนี่ยก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้พิพิธภัณฑ์เป็นสื่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเนื่องจากว่าตามที่เรารู้กันดีว่าอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองแห่งอารยธรรม เป็นเมืองแห่ง ประวัติศาสตร์นะคะในด้านของทั้งประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประวัติศาสตร์ชาติ และประวัติศาสตร์โลกนะคะ ก็เลยอยากจะเรียนถามทางคุณครูว่าในฐานะที่วิทยาลัยเนี่ยขอโทษ อยุธยาวิทยาลัยนะคะเป็นโรงเรียนหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อยากให้ทางคุณครูเล่าให้ฟังว่าในโรงเรียนของของเราเนี่ยค่ะมีแหล่งพิพิธภัณฑ์หรือว่าแหล่งทางประวัติศาสตร์อะไรที่จะใช้เป็นสื่อสำหรับการเรียนการสอนทางประวัติศาสตร์บ้าง
สำหรับในพิพิธภัณฑ์โรงเรียนของเราเนี่ยนะครับ จะประกอบไปด้วยห้องทั้งหมดสิบห้องหลักๆเลยก็คือจะเป็นห้อง มีพระสังห้องพระสังฆราชห้องปรีดีนะครับห้องหลวงธำรง ห้องเชิดชูศิษย์เก่านะครับ แล้วก็ห้อง เอ่อจะมี ห้องประวัติศาสตร์อยุธยานะครับแล้วก็มีห้องเกียรติภูมิห้องรัชกาลที่แปดห้องรัชกาลที่เก้าแล้วก็ห้องเทคโนโลยีวิชาการ ถึงทั้งสิบห้องเนี่ยครับก็จะมีการบูรณาการแล้วก็มีการแบ่ง นะครับในการกระจายในกลุ่มสาระต่างๆนะครับส่วนในสาระประวัติศาสตร์เองเนี่ยก็จะมี ห้องที่สำคัญก็คือจะเป็นห้องประวัติศาสตร์อยุธยานะครับแล้วก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับโบราณวัตถุครับที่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 นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนครับ
ก็จะเห็นว่าภายในโรงเรียนเนี่ยมีแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่หลากหลายนะคะตามตามลักษณะของวิชาด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าในฐานะที่อาจารย์เป็นคุณครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์นะคะว่า เวลาที่เราหลังจากที่เรามีห้องเรียนรู้ที่หลากหลายเนี่ยเรามีวิธีการที่จะกำหนด ประเด็นทางประวัติศาสตร์นะคะเพื่อที่จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ยังไงคะ
ตอนขั้นแรกเลยนะครับก็คือ ผมเองเนี่ยก็คือต้องศึกษาในเรื่องของหลักสูตรแกนกลางก่อน ตอนแรกเลยเนี่ยที่ที่ที่เราดูเนี่ยเราเราจะดูก่อนว่าหลักสูตรแกนกลางของสาระประวัติศาสตร์เนี่ยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ อยุธยาใน ในบริบทไหนบ้างครับเราก็เลยไปจับดูใน ในตัวของประวัติศาสตร์ชาติก็คือในส่วนของ การสถาปนาอาณาจักรอยุธยาทีนี้ในในตัวพิพิธภัณฑ์ของเราเองเนี่ยมันจะมี เป็นห้องหนึ่งก็คือเป็นห้องโมเดล เราก็ใช้ตรงนั้นนะเป็นสื่อการเรียนการสอนในการที่จะจัดให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ สภาพพื้นที่ของเกาะเมืองอยุธยาเองก็ดีหรือสภาพที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยาเองก็ดีเนี่ยจากโมเดลตรงนั้นนะครับในการใช้ในการจัดการเรียนรู้ครับ
อืม ก็จะเห็นว่าเรากำหนดประเด็นที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนจากพิพิธภัณฑ์นะคะโดยดูลักษณะของห้องพิพิธภัณฑ์ว่ามีความสอดคล้องกับตัวชี้วัดหรือว่าเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรอย่างไรใช่ไหมคะอันนี้คือประเด็นที่เรา
ใช่ครับ
จัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อถ้าประเด็นหลังจากที่เราได้ประเด็นในการเรียนรู้แล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์มีวิธีการคิดหรือว่าออกแบบการจัดการเรียนรู้อย่างไรเพราะว่าเรามีแหล่งเรียนรู้หลากหลายและเราก็มีนักเรียนค่อนข้างจะเยอะในโรงเรียนใช่ไหมคะจัดการเรียนรู้อย่างไรเพื่อให้มีความทั่วถึงกับนักเรียนนะคะ
คือในคือในบริบทของอยุธยาวิทยาลัยเนี่ยนะครับคือเด็กในระดับชั้นม หนึ่งถึงระดับชั้นม หกเนี่ยทุกคนจะต้องได้เข้าเรียนในห้องพิพิธภัณฑ์ คืออย่างน้อยเนี่ยการการที่เด็กเข้ามาเรียนในระดับชั้นม หนึ่งและม สี่เนี่ย จะต้องมีการปฐมนิเทศและทุกคนจะต้องขึ้นไปใช้ห้องพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นการแนะนำ ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนตรงนั้นคือในส่วนที่หนึ่งส่วนในส่วนที่สองเนี่ยเราก็จะสอนในในในสาระวิชาของประวัติศาสตร์ ซึ่งการการสอนสาระวิชาประวัติศาสตร์ตรงนี้เนี่ย เราก็จะสอนนักเรียนทั้งระดับชั้น เมื่อมีการสอนนักเรียนทั้งระดับชั้นเนี่ยเด็กทุกระดับชั้นเอ่อเด็กเด็กม สองทุกห้องเนี่ย จะต้องได้ขึ้นเรียนห้องพิพิธภัณฑ์ อันนี้ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีการบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์โดยที่เราเนี่ย เปิดบริการห้องพิพิธภัณฑ์เนี่ยเหมือนห้องสมุดเลยเป็นเหมือนแหล่งเรียนรู้หนึ่งของโรงเรียนเลยเพื่อให้เด็กเนี่ยขึ้นไปใช้บริการเช่นเด็กจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่เขาทำ เอ่อขอขอพูดขอพูดนิดนึงคือในในในโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีการจัดทำรายวิชา ไอ เอส นะครับและเด็กเนี่ยจะต้องสืบค้นประวัติของโรงเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เด็กสามารถที่จะนำไป ต่อยอดในการสืบค้นประวัติของโรงเรียนได้ครับตรงนี้ก็คือจะเป็นทั้งระดับทุกระดับชั้นเลยที่ที่ที่ขึ้นไปครับ
งั้นแสดงว่าก็คือทางโรงทางโรงเรียนทางคุณครูครับก็มีการให้นักเรียนเนี่ยได้มาเรียนในวิชาทางปกตินะครับผมใช้ในช่วงเวลาปกติด้วย
ครับผม
แล้วก็นอกเหนือจากเวลาก็คือช่วงเวลาพักกลางวันหรือว่ามาสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวไปประเด็นต่อไปอีกสักหนึ่งประเด็นหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
ในเรื่องของการวัดประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนพอเราใช้สื่อพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยเราคุณครูมีการประเมินผลการเรียนรู้ผู้เรียนอย่างไรบ้างครับ
อย่างอย่างการวัดและประเมินผลเนี่ยนะครับเราก็จะวัดโดยหนึ่งเลยเนี่ยจากการที่เราจัดการเรียนรู้เนี่ยหลักๆเลยก็คือการถามตอบเพราะว่าการถามตอบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเด็กได้รับข้อมูลมาแล้วเราแล้วเราถามไปเลยเนี่ยเด็กเกิดความเข้าใจและและและตอบ คำถามตรงนั้นได้เนี่ยแสดงว่าก็คือเป็นการวัดความเข้าใจเด็กและขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเนี่ยเรา เราอาจจะมันจะมีอีกขั้นหนึ่งก็คือในเรื่องของการให้เด็กเนี่ยนะครับลงมือปฏิบัติจริงเลยแล้วเราก็ทดทดสอบตรงนั้นเลย อย่างอย่างรายวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยยกตัวอย่างนิดนึงก็คือ เกี่ยวกับในห้องพระสังฆราช จะมีในเรื่องของการที่เด็กจะต้องฝึกในเรื่องของการกราบการไหว้ หรือการปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องของ ศาสนกิจหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ เกี่ยวกับในเรื่องของการดำเนินในเรื่องของหน้าที่ชาวพุทธนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของที่เราให้เด็กเนี่ยลงมือปฏิบัติจริงแล้วเราก็เก็บคะแนนตรงนั้นเลยเพื่อเป็นการวัดและประเมินผล
ครับแล้วช่วงเวลาปลายปีล่ะครับผมปลายปีการศึกษาคุณครูได้มีนำข้อมูลภายในห้องเรียนในสื่อเนี่ยมาใช้ในการออกแบบการวัดประเมินผลปลายปีบ้างไหมครับ
มีส่วน ส่วนส่วนสำคัญเลยก็คืออย่างในรายวิชาประวัติศาสตร์เองเนี่ยในระดับในระดับชั้นม สอง เนี่ย แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญเลยก็คือโมเดลของเกาะเมืองอยุธยาและ ห้องที่เป็นห้องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ตรงนี้เนี่ยเรายกตัวอย่าง หลักฐานชิ้นสำคัญที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเอามาใช้ในการออกแบบทดสอบ วัดและประเมินผลปลายภาค และอีกส่วนหนึ่งที่ที่ที่ทำเอาไว้ก็คือเราได้จัดโครงการเกี่ยวกับเรื่องของชวนน้องท่องพิพิธภัณฑ์ตรงนี้เนี่ย ในอันนี้คือในสถานการณ์ปกติเนาะส่วนในสถานการณ์ที่เป็นโควิดที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ดำเนินการจัดทำโครงการและ ใช้ พิพิธภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยเป็นสื่อให้เด็กเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ผ่านออนไลน์ โดยโดยใช้ ข้อสอบวัดผล นะครับผ่านออนไลน์และเด็กเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อทำข้อสอบผ่านเกณฑ์เนี่ยเราจะมอบเกียรติบัตรให้ อันนี้ก็คือเป็นการวัดและประเมินผล
อืมแสดงว่า
ตรงนี้
ในช่วงสถานการณ์ปกตินะครับคุณครูก็มีการวัดประเมินผลภายในชั้นเรียนนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการ สัมภาษณ์การสอบถามเพื่อวัดความรู้นักเรียนใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของช่วงปลายปีนะครับก็ ยังมีในเรื่องของการออกข้อสอบด้วย นอกจากนั้นในช่วงสถานการณ์โควิดคุณครูก็มีการจัดกระบวนการให้เรียนออนไลน์ในเรียนในระบบใช่ไหมครับแล้วก็มีการวัดในระบบด้วยโอ้อย่างนี้ก็เยี่ยมเลยนะครับใช้พิพิธภัณฑ์เป็นสื่อเรามาออกแบบในการจัดการเรียนรู้แล้วก็มีการวัดประเมินผลได้ด้วยครับอาจารย์จรูญศรีครับ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็นะคะจากการที่ได้ฟังคุณครูเล่ามาเนี่ยก็จะเห็นว่า ในกระบวนการของการออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยการใช้พิพิธภัณฑ์เป็นสื่อเนี่ย นะคะคุณครูเริ่มจากการที่ สำรวจดูว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์อะไรบ้างที่จะใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนนะคะ หลังจากนั้นก็คือไปวิเคราะห์ดูว่าตัวชี้วัดไหนบ้างที่จะเอามาเป็นเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้ได้นะคะนั่นก็คือเป็นขั้นตอนของการกำหนดเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้นะคะ ต่อไปก็คือเป็นการออกแบบของการจัดการเรียนรู้ก็จะเห็นว่ามีทั้งการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ เกิดขึ้นในห้องเรียนนะคะออกแบบการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้ไปลงเรียนในพิพิธพิพิธภัณฑ์นะคะก็คือใช้สถานที่จริงเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะแล้วยังมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่นอกห้องเรียนก็คือการ เปิดให้นักเรียนได้ใช้พิพิธภัณฑ์เรียนรู้ตามความสนใจก็คือ ตอนเช้าตอนกลางวันหรือว่าตอนเย็นก่อนเลิกเรียนนะคะในลักษณะของการใช้เหมือนกับการเข้าไปศึกษาในห้องสมุดประมาณอย่างนั้นนะคะอาจารย์ หลังจากนั้นก็คือมีการประเมินนะคะซึ่งก็มีให้ความสำคัญกับการประเมินในระดับชั้นเรียนก็คือการ ถามตอบกับนักเรียนแล้วก็ยังมีการประเมินผล เพื่อสรุปด้วยนะคะนี่คือกระบวนการของการใช้ พิพิธภัณฑ์เป็นสื่อในการเรียนรู้ทางประเด็นทางประวัติศาสตร์นะคะก็ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณทางอาจารย์ปองพลวิชาดีนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ